กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ บุคลากรในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ นายวิทยาเพียแก่น ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา นายณัฐพงษ์สุวรรณทอง ตำแหน่งพนักงานราชการ นางสาวนิลวรรณคุณนา ตำแหน่งครูชำนาญการ นายธีรศักดิ์สารรัตน์ ตำแหน่งพนักงานราชการ นายอรรถพลพรหมผัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายชินรงค์การไร่ ตำแหน่งครูชำนาญการ นายพินโยลาดแลน ตำแหน่งครูคศ1และคุณครูนักศึกษาฝึกประสบการณ์จำนวน2คน ที่มาสอนในปีการศึกษา 2566 นายอรรถพรจันทคุณ และนายสุทธิชาภาภักดี กิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา จัดกิจกรรมตามโครงการ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงเดือนมกราของทุกปี จะจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด ให้กับนักเรียนประถมศึกษาในเขตอำเภอนากลาง ใช้ชื่อการแข่งขันว่าคำแสนคัพ ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนในเขตอำเภอนากลางเป็นอย่างดี ผลการจัดกิจกรรมทำให้โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์มีนักเรียนประถมศึกษาในเขตอำเภอนากลางให้ความสนใจที่จะเข้าศึกษาเรียนต่อเป็นจำนวนมาก กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน จัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ในปีการศึกษา 2566 นี้ ได้จัดกิจกรรมกีฬาสีภายในขึ้นในวันที่ 9 ถึง 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ผลจากการจัดกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในช่วงเดือนธันวาคม จัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติดในโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์หรือที่เรียกว่าบอลห้อง โดยจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนทุกระดับชั้นทุกห้อง ส่งทีมเข้ามาแข่งขัน และมีทีมครูที่เข้าร่วมการแข่งขันกับนักเรียน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โครงการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในรายการต่างๆ ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาดังนี้ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 42 นักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในชนิดกีฬาวูซู ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติรอบระดับภาคที่จังหวัดมหาสารคาม มวยไทยสากลสมัครเล่นได้รับรางวัลเหรียญเงิน ส่วนการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียน ชนิดกีฬาที่ได้รางวัลชนะเลิศ และได้ไปต่อแข่งขันในระดับภาค คือ 1. ฟุตบอลหญิง 2. กรีฑาชาย และ 3. มวยสากลสมัครเล่น ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาดังนี้ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดหนองบัวลำภู ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬา3รุ่น ได้ไปแข่งขันต่อในระดับภาคที่จังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชนะเลิศ 5 ชนิดกีฬาดังนี้ 1. ทุ่มน้ำหนัก 2. พุ่งแหลม 3. วิ่ง 100 เมตร 4. วิ่ง 200 เมตร และ 5. วิ่ง 1,500 เมตร และได้ไปแข่งขันต่อในระดับภาคต่อไป การแข่งขันฟุตบอลอำเภอคัพ ทีมฟุตบอลชายโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดหนองบัวลำภู วอลเลย์บอลชายโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดหนองบัวลำภู ฟุตบอลชายได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ได้ไปแข่งขันต่อในระดับภาค